หลังจากที่ออกเดินทางจากไร่ภูตาลี่มาไม่ไกลมากนะครับ เราก็มาแวะเที่ยวกันที่สกายวอล์ก ภูเลิศเขาค้อนะครับผม ซึ่ง อยู่เยื้องๆกับทางขึ้นวัดผา ซ่อนแก้วครับ นี่ครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่สกายวอล์กด้านบนกันครับผม บรรยากาศ รอบๆ ครับทางขึ้นสกายวอล์ก เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ ครับวิว บนสกายวอล์กครับผม360องศา ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ที่นี่ก็ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ100นะครับผม ชมบรรยากาศ รอบๆครับสวยงามมาก วันนี้เหนือวัดผาช่อแก้วเหมือนมีหมอกด้วยนะครับ หลังจากที่เราออกเดินทางจากไร่ภูตาลี่มาเราก็แวะกินข้าวถ่ายรูปกันตรงสกายวอล์กนะครับที่อยู่ตรงข้ามวัดผาซ่อนแก้ว แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อไปที่ทุ่งแสลงหลวงตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกไม่ไกลแล้วประมาณ10 นาที จะถึงทุ่งแสลงหลวงแล้วครับ เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในทุ่งแสลงหลวงให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาตาประทับอุทยานที่พี่เจ้าหน้าที่กันก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ ครับ ที่เป็นตรงนี้หน่อยพอดีว่าพี่ข้างล่างผมเจ็บมือ แต่ว่าอันนี้จ่ายขึ้นมาแล้ว อันนี้ถ้าผมจะเข้าไปตรงอะไรนะครับ ทุ่งนางพญาหรืออะไรตรงนั้น
ทุ่งนางพญาตอนนี้พอดีช่วงนี้พายุเข้าไม่อยากแนะนำ
อ๋อ
เพราะว่าข้างในสัญญาณโทรศัพท์จะมีแค่บางช่วงแล้วก็บางจุด
แล้วตรงที่เป็นต้นสนตรงนั้นใช่ไหมครับที่ทุ่งนางพญา
แต่ถ้าแนะนำตอนนี้คือสะดวกหน่อยไม่อันตรายมากก็ ไม่เสี่ยงมากก็เป็นตรงจุดชมวิว
จุดชมวิวที่เป็น อ๋อตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรครับ
ศาลา ศาลาดุสิตา
ศาลาต้องไปทางไหนเอ่ย
ต้องไปตรงที่ด่าน
ตรงนั้นใช่ไหมครับตรงเข้าไปเลย
พอเลี้ยวซ้ายไปตามถนนแดงๆ
อ๋อ
สี่
ได้ครับ
พอดีช่วงนี้พายุเข้า จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ติดหนึ่งในนั้นด้วย
<laughs> ครับผม ได้ครับพี่โอเคครับขอบคุณครับ
พอเข้าไปแล้วกิ่งไม้ต้นไม้มันจะหักแล้วมันจะลำบากเพราะว่าการติดต่อสื่อสารมันไม่ค่อยสะดวก
ยากใช่ไหมครับได้ครับ
สัญญาณโทรศัพท์มีแค่บางช่วงแล้วก็บาง
เสียดาย <laughs> ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ได้มาแล้วครับ ฝาประทับทุ่งแสลงหลวง อยู่เฉย บริเวณจุดนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์โซน A นะครับ เข้ามาแล้วก็ จะเป็น จุดที่ร่มรื่นมาก วันนี้ที่เรามาบรรยากาศดี แต่เสียดายเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้เราไม่สามารถเข้าไปที่ ทุ่งนางพญาได้เนื่องจาก มีพายุเข้า ทำให้สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดี น่าเสียดายมากครับ ให้ชมบรรยากาศตรงลานกลางเต็นท์ก่อนแล้วกันนะครับ และด้านหลังเรานะครับก็จะเป็นลานกลางเต็นท์โซน A นะครับ ที่เวลา มาพัก ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนี่ ทุกคนก็จะมานอนตรงโซนนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะครับบริเวณนี้ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปที่จุดชมวิวศาลาดูสิตานะครับ ก็ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเข้าไปตรงถนนตรงนั้นที่เป็นทางลูกรังเข้าไปทางด้านนู้น ไปครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาถึงตรงศาลาดุสิตาแล้วนะครับ ก็ คงจะมาได้แค่นี้ <laughs> เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าทางที่จะขึ้นไปทาง ทุ่งนางพญา ไม่สะดวกในการเดินทางขึ้นไปนะครับ เนื่องจากพายุฝนเข้า เราก็จะไม่ ฝืนขึ้นไป ก็ต้องขอปิดคลิป ไว้ตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลย ก็ขอบคุณ ทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ